Audio Jungle.
ความฝันของใครหลายๆคน ก็อยากจะมีบ้าน มีรถ มีครอบครัวเป็นของตัวเอง อยากจะเริ่มสร้างฐานะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง อยากจะมีรถคันแรก ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จะต้องใช้เงินเยอะไหม จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง จะต้องเตรียมความพร้อมยังไง แล้วคุณล่ะ อยากจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบไหม ใช่เลยค่ะ การจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ จะต้องเริ่มจากการมีรถคันแรกนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเจอปัญหานะคะ กลัวรายได้ไม่พอ จะผ่อนแพงไหมนะคะ ในส่วนของเงินดาวน์จะต้องใช้ไหมนะคะ เอกสารจะเยอะแยะไหมนะคะ อาชีพอะไรจะออกได้ไหมนะคะ หลายคนกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ เริ่มต้นจากการมีรถคันแรกนะคะ ปัญหาเหล่านั้นของพวกคุณจะหมดไปค่ะ หากคุณเข้ามาหาเรานะคะ ทีมงานเอกออโต้คาร์นะคะ เราพร้อมดูแลยินดีให้บริการแน่นอนค่ะสำหรับการออกรถกับเรานะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่0 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีรายจ่ายค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบแถมฟรีประกันภัยให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ออกรถที่ไหนก็สามารถออกรถได้อาชีพอะไรก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ เหนือกลางอีสานใต้นะคะ เราก็พร้อมดูแลลูกค้าทุกเคสนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพราะเรามีระบบการจัดการนะคะ ระบบจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจในเดือนแห่งความรักของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ปี 2566 นะคะ จองรถกับเราเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นนะคะ แถมขับฟรี 60 วันนะคะ หรือเลือกรับเงินทำทุนสูงสุดกลับบ้านถึง 50,000 บาท ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทแถมให้อีกด้วยค่ะ ในเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ มาเริ่มต้นกับเรานะคะ เริ่มต้นไปด้วยกันกับเอกออโต้คาร์นะคะ สวัสดีค่ะ